สื้อข้างในไหมล่ะ
มันดามันเว้ย มันจะโพร พูดไทยโอ้สวัสดีครับลืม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  ขออนุญาตพูดไทยนะครับใครเข้ามาแล้วกดหัวใจให้พี่ฟินแลนด์หน่อยได้ไหมคนดูสี่สาห้าพันขอหัวใจรัวๆวันนี้อยู่ที่โบโนส
โบนาซ่า
โบโนซ่าเขาฉกรรจ์โบโนซ่าเขาฉกรรจ์
เขาฉกรรจ์นะคะ
ได้ป่ะพี่น้องมือใจบอ
โบนาซ่าคือชื่อโรงแรมนะชื่อรอรอ
โบโนซ่าโรงแรมขอบคุณโบโนซ่าโรงแรมด้วยนะที่ให้เราอ่าอภิรมทรมานเพื่อนเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมพักที่ที่พัก นึกว่าเชียร์ที่ข้ามพ่อนพะนะอ
เออ
ืม
ดีปะดีนี่
เพื่อนไปเป็นเพื่อนน้องวันนี้พี่น้อง วันนี้ตาแบบคอเรีย มีคนชอบคอเรียไงแฟนคลับชอบแบบให้เป็นคอเรียไง ผมก็เป็นทรงแบบนี้ได้ไหม หรือว่าคืนห้าเนี่ยเปลี่ยนไม่อีกที
อย่าว่า
แต่ว่าขึ้นห้าฉันจะได้เพิ่มอีก
อีกอย่างอีกเนาะ
จะได้เป็นอีกเซนหนึ่งมาใหม่อีกเซนหนึ่ง
จากละให้
ได้แล้วล่ะเยอะอะไรอย่าเอามือเขามามันบังหนาพาร์ทมือ
ลานลาย อ้า
แผ่นเดียวกับบังหนาฉันมิดเลย ป้าดวงดาวมา ป้าดวงดาวสวัสดีครับใครรู้จักชื่อเต็มด้วย รู้จักไหมป้าดวงดาวชื่อเต็มชื่ออะไร
จารุจินดา
สวัสดีป้าดวงดาวจารุจินดาด้วยนะครับเห็นไหมจำได้
แมนบอสไม่ไม่นามสกุลแกจารุจินดาหรือเปล่า
แมนบอ
ชื่อจริงอ่ะชื่อดวงดาว
เพิ่นซื้อดวงป้าดวงดาวจารุจินดาเข้ามารับชม
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะป้าคุณป้า
ถูกไหมคุณป้าผมบอกถือบ่นี่ ถ้าผิดพลาดขออภัยนะฮะ
ดวงดาวจารุจินดาเห็นไหมล่ะอุ๊ย
ใช่ คุณป้าดวงดาวจารุจินดาสวัสดีนะครับคุณป้าเข้ามาแอบดูผมใช่ไหม
นักแสดงในตำนานเนาะทำไมเราจะจำไม่ได้ เข้าไป
ป้าดวงดาวว่าหล่อมากป้าผมทำตรงนี้ได้ป้า
ก็ได้นะ
ร้านสาวป้าจะจมไหมผมบอกว่าเห็นผมช่วงเอียงอีกสินะ วันนี้ละครฉายไหมนี่วันนี้ละครละคร on air ปะ มื้อนี้ละคร on air พี่น้องเขาบอกกล่าวว่าแห้ง
วันนี้วันอาทิตย์
โอ้มันอ๋อเขา on air จันทร์ถึงพุธเหรอ
ไม่รู้
เอา เอาไปเอาใส่มุกมาอยู่ในกระเป๋าฉันน่ะ
พูดเหมือนรู้ อภิเษก
ที่เนี่ยไปยุดยุดเนี่ยยุดโจกไปเรื่อยๆมันสีเลือดได้ล่ะ
ช่องใหญ่หรอ
เออกลางสุด ไม่ค่ะพรุ่งนี้ป้าดวงดาวฝากความคิดถึงถึงทุกคนในบ้านของป้าด้วยนะป้าน่ะป้าน่ะกินป้าน่ะกินอาหารแต่ละอย่างอ่ะผมบอกเลยว่า ผมเห็นแล้วผมจะกินตามป้าป้าเป็นคนที่กินแป้งน้อย อืม ป้าเป็นคนกินแป้งน้อยแต่จริงๆแล้ว ป้าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วขับรถก็เก่ง ผมจะเอา ป้าเป็นตัวอย่างในการทานอาหาร <laughs> กินกินจืดกินสุขภาพจะได้อายุยืนยาว เป็นดาราคนเดียวที่โอ้โหแข็งแรงแล้วอายุยาวมากก็ทุกวันนี้เป็นดาราที่แบบว่า ทุกคนต้องรู้จัก ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้บอกเลยว่าคนนี้คนดูห้าพันคนตอนนี้ มีใครบ้างไม่ไม่รู้จักป้าดวงดาวพี่น้อง ป้าแกจะมาในในในละครเรื่องอะไรที่เป็นที่เป็นถ้วยชากาแฟน่ะ อืม
แกจะเป็นสาวน้อยในตะเกียงแก้ว
พี่บวยสวัสดีครับพี่บวยน่ารักจังพี่บวยกดกดแชร์ให้น้องหน่อย พี่บวยกดหัวใจให้หน่อยได้ไหม พี่บวยขอหัวใจหน่อยได้ไหม ผมเกาหลีไหมนี่ พี่บวยจะโหวตผมไหมพี่บวยจะเชียร์ผมไหม พี่จะเชียร์ผมให้กับทุกคนไหม
เอามานี่หมดเลยเอามานี่หมดมาวางนี่
อืม
จิ๊บมาวางในนี้เลยจะได้
อืม คือหนวดแมงสาบไทยบอยพนายัง อ่า
เฮ้ยอีบลาอะไรใหม่ๆนะ
นี่ เขาเป็นอย่างนี้โอ้ย ขนาดป้าดวงดาวยังโชว์ว่าผมหล่อเลยคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนตอนนี้เขาว่าหล่อจะมาแมงสาบอะไร
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนทำตามเชื่อฉันไหม
มี
พรุ่งนี้อีกสองสามวันจะมีคนทำตามทรงนี้แหละทรงขาแมงสาบนี่แหละ
มี แมงสาบมันเป็นขา ไม่ใช่ขาแบบนี้ ก็ทำทำก่อนถึงจะดีไม่ดีก็ทำก่อนจะได้แบบเป็นผู้นำแฟชั่น
ใช่
ได้ไหมครับเชียร์ดีครับพ่อนพนะ
เราก็ต้องมีอะไรใหม่ๆเสิร์ฟบ้าง
คือเดี๋ยวคือผู้ยิ่งคือผู้คือผู้ใต้ อะไรนี่ อย่าลืมกดหัวใจอย่าลืมกด ขอจอขอใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อปีกแมงดา
ว้าย
พี่ แมงดาอร่อยนะผมชอบกินแมงดามันหอมตำแจ่วแมงดา ยูยูอ่ะ อะไรนี่ ติดอะไรนี่
จะเกิดภาคไหน
ติดแกมบ่อย่าง
ไทยด้วยกัน
เซวะ บอสบิ๊กมาก่อนกลางปอยหวาน อ๋อติดแกรมมากบอสชอบแบบนี้ จริงๆผมเป็นคนติดแกรมมากกว่านี้อีก
ไม่ตอนตอนนี้ผมยาวไง
แต่เป็นจะเป็นส่วนมากจะเป็นแกรมมี่ไผ่พงศธรไมค์พิรมพร
แกมีโก
มองเพลินเลยค่ะได้พี่อ่ะผมให้ดูดูใกล้ๆรายละเอียดผมวันนี้เลฟเฟอเรนเมื่อคืนนี้โอ๊ยจะทำเนี่ยมันจะเร็ว โอ้
เป็นยังไงอ๋อมันเจิดจริง
เนาะ เสียงมากบอลูเปิดบ้างบ้างลงเสียงมันเขาบอ
ๆโหลดเสียง
เสียงมันเข้าไหมจ๊ะ
ได้
เสียงมันเข้าไหมจ๊ะเขา แม่ดาวมาเห็นแล้วครับ แม่ดวงดาว
เชื้อสายประเพณี
บอสวันนี้แสดงที่ไหนวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์ ผมอยู่วันหนึ่งอ่ะ สามอำเภอไม่ต้องแปลกใจว่าวันหนึ่งผมอยู่บ้างผมอยู่ทุกที่ในเมืองไทยที่ที่แบบว่า มีงานของผมผมไปทุกที่อยู่แล้ว ไลฟ์สไตล์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือไปทุกที่ทุกแห่งหนภูเขาเรา กอก็คือหม่นเข้าไปหมด ที่ไหนจ้างคือไปที่นั่น